สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล วันนี้ผมจะมาตอบคำถามคำถามเดียว สั้นๆนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เป็นคำถามที่ หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบจริงๆนะครับ เกี่ยวกับ การเก็บพันธุ์ข้าวไว้เอง เราจะมีวิธีแบบไหนนะครับ แบบไหนรายละเอียดอย่างไร ก็นะครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับ คุณดวงพรนะครับกำจรเนาะที่คอมเมนต์นะครับ สำหรับข้อมูลที่มีประโยชน์นะเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถาม สำหรับนะครับพี่ท่านนี้นะครับเขาก็ถามว่า ข้าวที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเอามาตากแดดกี่วันถึงจะเอามาทำพันธุ์ได้คะ เพราะไม่อยากซื้อ พันธุ์ข้าวจะเอาของเราเอง เพราะจะทำให้เราประหยัดลงค่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ คิดจะเก็บพันธุ์ข้าวไว้นะ หนึ่งเลยนะครับต้อง ไม่มี ข้าวดีด อ่าถ้าหญ้ามีปล่อยมันนะครับหญ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีโรงสีแบบสำหรับคัดเม็ดและร่อนนะครับมันร่อนเม็ดหญ้าได้ แต่สิ่งที่ร่อนไม่ได้ก็คือเมล็ดข้าวดีด ถ้าแปลงไหนนะครับมีเมล็ดข้าวดีดมีต้นข้าวดีดเนี่ย เอาง่ายๆคือมีแค่ ไม่กี่ต้นน่ะมีบางๆนี่ก็เก็บไม่ได้แล้วนะครับหรือว่ามีแต่ไปจ้างคนเกี่ยวออกนี่ก็ใช้ไม่ได้นะทำไมถึงใช้ไม่ได้นะครับเขาผสมเกสร กับ เมล็ดข้าว ตัวอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเมล็ดข้าวดีๆนี่แหละที่เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ข้าวปลูกนี่แหละ มันเกสรมันร่วงมาผสมกันนะครับและเม็ดข้าวตัวนั้นเนี่ย ก็ทำให้เกิด การกลายพันธุ์กลายเป็นข้าวดีดในอนาคตนะครับ อันนี้คือข้อแรกมีข้าวดีดอย่าเอาไว้ ข้อที่สองนะครับ เราควรจะเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะไม่เกินสามรุ่นนะครับ ก็คือพอเราซื้อพันธุ์ถุงมารอบแรกใช่ไหมเราเก็บไปเลยรอบหนึ่งอ่าได้รุ่นหน้าไว้ใช้ได้แล้วพอเอารุ่นหน้ามาทำเราก็เก็บไว้อีกรอบหนึ่งได้นะครับแต่อย่าใช้ถึงสามหน เพราะว่าอะไรนะครับหนึ่ง มันเริ่มกลายพันธุ์แล้วนะครับพันธุกรรมเริ่มจะไม่เข้มข้นและผลผลิตจะต่ำลงเรื่อยๆผมให้สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ข้าวปลูกซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยผลผลิตจะไม่เพิ่มหรอกมันจะต่ำต่ำต่ำ drop ลง จนสุดท้ายนะครับ ต้นข้าวไม่แข็งแรง พืชนะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆคนสัตว์เหมือนกัน การผสมพันธุ์นะครับ ใช้คำว่าสายพันธุ์ชิดหรือถ้าเป็นมนุษย์ก็เลือดชิดนะครับมันก็จะเกิด อ่ายีนด้อยขึ้นมาจำไว้นะถ้าเกิดว่าเก็บไว้หลายๆรุ่นเนี่ยข้าวเราเนี่ยมันจะเป็นโรคง่ายเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่นะครับพยายาม เปลี่ยน นะครับอย่าเก็บเกินสามรอบหรือถ้าใครให้ผมแนะนำก็คือเปลี่ยนพันธุ์ได้ยิ่งดีนะพยายามเปลี่ยนไปหลายๆพันธุ์นะครับเลือกพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง เป็นหลักโอเค ก็ประมาณสองข้อหลักๆนี่แหละใครคิดอยากจะเก็บพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ แล้วเราจะตากกี่แดด ยังต่ำนะครับสองแดดแรงๆเลยหรือจะให้ดีสามแดดนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าความชื้นมันพอแล้ว เอาง่ายๆนะครับเราไม่มีที่วัดความชื้นก็หรอก เราจะรู้ได้ไงว่าความชื้นมันพอแล้ว ละอองนะครับละอองข้าว ถ้าละอองข้าวฟุ้งๆเนี่ยคือตัวชี้วัดเลยยิ่งละอองข้าวเยอะเนี่ย แสดงว่าข้าวเนี่ยแห้งมากนะครับถ้าข้าวสดเนี่ยยังไงก็ไม่มีละออง หลักๆเลยนะครับแต่ประมาณสองแดดถึงสามแดดถ้าจะให้ดีนะครับสามแดดแน่นอน และเรานะครับสามารถ เก็บพันธุ์ข้าวเนี่ย ไว้ได้ประมาณกี่วันมันถึงจะเริ่มเอาไปหว่านได้นะครับฟังดีๆนะ เราจะเก็บพันธุ์ข้าวตั้งแต่วันที่ เราตากเนี่ย ตากแห้งสนิทปั๊บพี่น้องเกษตรกรจับเวลาเลยนะครับ จนถึง ยี่สิบวัน พอได้ยี่สิบวันเนี่ย ข้าวเนี่ยจะสามารถใช้หว่านได้แล้วนะครับ หรือถ้าอยากให้ดีนะครับถ้าเราอยากรู้นะทุกครั้งนะผมจะ บอกพี่น้องเกษตรกรก่อนทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าเราจะซื้อข้าวปลูกจากที่ไหนก็ช่างนะครับพี่น้องเกษตรกร ต้องทำการ ต้องใช้คำว่าต้องทำการ ทดสอบความงอกโดยการไปกำข้าวมาหนึ่งกำมือเนี่ยจากกระสอบนั้นๆน่ะเอามาแช่น้ำดู ว่ามันงอกทุกเม็ดไหมมันงอกดีไหมถ้ามันงอกไม่ดี โทรหาร้านเลยครับที่เราซื้อมา อ่าหรือว่าถ้าของเราเองมันงอกไม่ดีแสดงว่าเราตากไม่ถึงและแดดไม่ถึงและอะไรหลายๆอย่างหรือบางที่เนี่ยอาจจะจ้างเขาตากนะครับเราต้องใช้วิธีนี้หลายคนเนี่ยไม่ยอมทดสอบความงอกนะครับพอเอาไปหว่าน หาใครรับผิดชอบไม่ได้เลยข้าวที่หว่านไปก็ใครจะไปเก็บทีละเม็ดขึ้นมาใหม่อ่ะก็ไม่ได้ถูกไหมครับต้องทดสอบความงอกทุกครั้งอ่ะพอเรารู้แล้วว่าเก็บกี่วันก็คือยี่สิบวันแล้วงอกแล้วเก็บได้นานถึง กี่วัน ถึงหกเดือนนะครับถ้าเกินหกเดือนเนี่ยหน่อมันจะไม่แรงแล้ว จำไว้นะครับ ข้าวเนี่ยอย่าเก็บเกินหกเดือนเป็นอันขาดถ้าเกินหกเดือนเนี่ย มันจะไม่ค่อยงอก นะครับมันจะไม่งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาจจะงอกอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคก็จบนะครับเพียงเท่านี้จริงๆสำหรับ การ เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกและการเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ